ครับผมนายสัจพจน์กองศรีวิโรจน์เลขที่30ครับปช31วันนี้จะมาต่อวงจรนิวเมติกครับ การใส่รหัสอุปกรณ์วงจรนิวเมติกที่2ครับ โดยตัววงจรครับก็จะประกอบไปด้วย regulator ครับ จุดจ่ายลมครับ แล้วก็ลิ้นทิศทางแบบลูกสูบเลื่อนควบคุมด้วยลมอัดวาล์ว5/2ครับ อันนี้ก็วาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียวตัวที่1ครับ อันนี้ก็วาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียวตัวที่2ครับ อันนี้ก็ควบคุม ลูกกลิ้งกับด้วยสปริง วาล์ว3/2ครับ ตัวที่1แล้วก็ควบคุมลูกกลิ้งกับด้วยสปริงวาล์ว3/2ตัวที่2ครับ ตอนนี้ก็กระบอกสูบสองทางครับ แล้วก็ จุดต่อลมครับ โดย เริ่มจากขั้ว P4 ของจุดจ่ายลมครับ มาเข้าที่จุดต่อลมครับ แล้วออกจากจุดต่อลมนะครับ เข้าไปที่ ขั้ว P ของลูกกลิ้งตัวที่1ครับ นะครับ ออกจากขั้ว A ของลูกกลิ้งครับ เข้าไปที่ ขั้ว Y ของลิ้นทิศทางครับ จากนั้น ออกจากขั้ว A ของลิ้นทิศทางนะครับ
แก๊สไม่ต่อป่ะ
เข้าไปที่ขั้ว in ของ เข้าไปที่ขั้ว in ของวาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียวครับ จากนั้น ออกจากขั้ว out ของวาล์วควบคุมอัตราการไหลครับ เข้าไปที่ ขั้วหนึ่งของกระบอกสูบสองทางครับ แล้วก็ ออกจากจุดต่อลมนะครับ เข้าไปที่จุดต่อลมอีกตัวครับ
ถูกเทียบ
นั้น ออกจากจุดต่อลมนะครับ เข้าไปที่ขั้ว P ของลิ้นทิศทางครับ นะครับ ออกจากจุดต่อลมครับ เข้าไปที่ขั้ว P ของลูกกลิ้งครับ นะครับ ออกจากขั้ว A ของลูกกลิ้ง เข้าไปที่ขั้ว Z ของลิ้นทิศทางครับ นั้น ออกจากขั้ว B ของลิ้นทิศทางครับ เข้าไปที่ขั้ว in ของ วาล์วควบคุมอัตราการไหลทางเดียวครับ
ดึงขึ้นมาจ้ะ ต้องดึง ดึงขึ้นมา ดึงไม่ขึ้น ดึงแล้วกดลงนะ
นั้น
ดึง
ออกจากขั้วเอานะครับ เข้าไปที่ขั้วที่2ของกระบอกสูบสองทางครับ
ทดสอบแล้วกัน
อะไรวะ เปิดลงครับ อันนี้แบบช้าครับ อันนี้แบบเร็ว นะครับ